จำนวนจริงข้อนี้ในคณิตหนึ่งต้องเก็บให้ได้เลยนะครับน้องๆอ่ะไปดูซิว่ายังไงนะครับทุกคนครับข้อนี้เป็นข้อสอบคณิตประยุกต์หนึ่งปีหกแปดคือล่าสุดนะครับเขาบอกว่าเมื่อกำหนดให้ px นะครับและ qx เป็นพหุนามนะครับดีกรีเท่าไหร่ครับดีกรีสามนะครับที่ทำให้ทุกคนครับ p ลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ง q ลบหนึ่งเท่ากับลบหนึ่งนะครับแล้วก็ถามว่าพหุนามในข้อใดต่อไปนี้ต้นครับที่เนี่ยหารด้วย x ลบหนึ่งลงตัวต้นครับอ่า เพราะการที่หารลงตัวนั่นหมายความว่าเศษเป็นศูนย์ถูกไหมอธิบายตรงนี้ก่อน การที่หารลงตัวแสดงว่าเศษเนี่ยจะต้องเป็นศูนย์ใช่ไหมครับทีนี้ก่อนที่ทำข้อนี้น้องต้องรู้นะครับความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีบทของเศษเหลือทฤษฎีบทของเศษเหลือบ่อยว่าถ้าเกิดน้องนำ ax ลบ b พูดง่ายคือเป็นพหุนามดีกรีหนึ่งเนาะไปหารพหุนามใดๆคือ px แล้วเศษเหลือเนี่ยนะครับจะเท่ากับอะไร เศษเหลือจะเท่ากับ pb ส่วน a อารมณ์ง่ายๆนะครับเหมือนน้องเนี่ยเอา ax ลบ b เนี่ยเท่ากับศูนย์ถูกว่าจับจับมันเท่ากับศูนย์แล้วย้ายค่าให้เหลือ x เท่ากับ b ส่วน a แล้วน้องเอา b ส่วน a เนี่ยเข้าไปแทนในไหนครับใน px มันก็จะออกมาเป็น pb ส่วน a ซึ่งคือเศษเหลือ โอเคไหมครับโอเคนะฉะนั้นต้นครับในการที่เราจะเช็คแต่ละข้อว่าเฮ้ยพหุนามใดหารด้วย x ลบหนึ่งเราได้เศษศูนย์แสดงว่าพี่เช็คแบบนี้พี่ก็แทนนะครับ x ที่เท่ากับลบหนึ่งถูกไหมอันนี้ถ้าจับเท่ากับศูนย์นะทุกคนครับ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ x ก็เป็นลบหนึ่งพี่ก็แทน x เท่ากับลบลบหนึ่งเนี่ยในช้อยถูกปะ แทนในช้อยแล้วดูว่าอันไหนเป็นศูนย์ถูกปะอ่าแล้วนะครับดูว่าอันไหนหรือช้อยไหนเนี่ยเท่ากับศูนย์จบเลย ถูกปะอ่ะเรามาไล่เช็คทุกคนครับ ข้อที่หนึ่งทุกคนจ๋าพี่ก็แทนมี x ที่ไหนแทนด้วยอะไรครับแทนด้วยลบหนึ่งนะครับก็เป็นลบหนึ่งคูณ p ลบหนึ่งใช่ไหมบวกกับ q ลบหนึ่งนู่นครับไปคิดเลขต่อนะทุกคนครับลบหนึ่งก็จะกลายเป็นลบหนึ่งส่วน p ลบหนึ่งก็จะกลายเป็นหนึ่งใช่ไหมครับอ่ะเป็นลบหนึ่งคูณหนึ่งบวก q ลบหนึ่งแทนตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับลบหนึ่งแทนเข้าไปนะครับคำตอบสุดท้ายจะกลายเป็นลบสองซึ่งเป็นไง ไม่ใช่ เพราะเราต้องการหาตัวไหนที่มันเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ ข้อที่สองนู่นครับ p ลบหนึ่งถูกไหมบวกด้วย x ก็คือลบหนึ่งแล้วก็คูณด้วย q ลบหนึ่งครับแน่นอนทุกคนจ๋า p ลบหนึ่งก็คือหนึ่งใส่ไปครับหนึ่งเนาะแล้วก็ลบหนึ่งเนี่ยคูณอยู่กับ q ลบหนึ่ง q ลบหนึ่งก็เป็นลบหนึ่งนั่นเองทุกคนจ๋าปรากฏว่าคิดเลขออกมาแล้วเป็นสองก็ไม่ใช่อีกนะครับข้อที่สามต่อนะครับเป็น p ลบหนึ่งใช่ไหมคูณด้วย q ลบหนึ่งบวกกับลบหนึ่งแน่นอนครับ p ลบหนึ่งคือหนึ่งข้างบน q ลบหนึ่งได้ลบหนึ่งแล้วก็บวกกับลบหนึ่งแน่นอนเป็นลบสองไม่ใช่อีกแล้ว แต่ร้ายเหมือนกันนะข้อนี้ทำมาตั้งนานมันยังไม่เจอเลยนะครับเดี๋ยวสี่กับห้านะครับทุกคนจ๋าข้อสี่ p ลบหนึ่งคูณด้วย q ลบหนึ่งแล้วบวกกับลบหนึ่งกำลังสอง p ลบหนึ่งคือเท่าไหร่ครับ p ลบหนึ่ง p ลบหนึ่งก็จะกลายเป็นหนึ่งใช่ไหมครับ q ลบหนึ่งก็เป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่งแน่นอนนี่เป็นละ หนึ่งคูณลบหนึ่งเป็นลบหนึ่งและลบหนึ่งบวกหนึ่งคือศูนย์เห็นไหมครับข้อนี้ข้อนี้มีแต่หนึ่งลบหนึ่ง <laughs> โอเคไหมครับสุดท้ายข้อที่ถูกคือช้อยข้อสี่กาไปด้วยครับจบแล้ว ถ้าน้องไม่คิดข้อห้าอ่านไหนๆก็ทำแล้วคิดข้อห้ามาได้เท่าไหร่ ข้อห้าเป็น p ลบหนึ่งใช่ไหมครับบวกด้วย q ลบหนึ่งใช่ไหมแล้วก็บวกด้วยลบหนึ่ง p ลบหนึ่งได้หนึ่งแล้วก็บวกกับ q ลบหนึ่งก็จะกลายเป็นลบหนึ่งใช่ไหมครับแล้วบวกกับลบหนึ่งแน่นอนมันคือลบหนึ่งมันก็เลยบ่ใช้ศูนย์งั้นข้อที่ถูกคือข้อที่สี่นั่นเองนนท์ครับเนี่ยข้อนี้เก็บให้ได้เพราะว่าคิดเลขไม่เยอะ โอเคไหมมีแค่หนึ่งลบหนึ่งและที่สำคัญคือรู้แค่ทิศที่บวกเศษเหลือเก็บคะแนนได้แล้วโอเคไหมครับถ้าใครอยากเรียนเนื้อหากันโจทย์จริงๆจัดเต็มอยากเรียนเฉลยข้อสอบคณิตประยุกต์หนึ่งนะครับใน alevel นะครับเข้าไปที่แอปแดงนะแล้วพิมพ์ว่าว้าวคณิตมันโคตรง่ายน้องจะได้เรียนเนื้อหาแถมมีเฉลยข้อสอบตั้งแต่ปีห้าเก้านะครับจนถึงปีล่าสุดของหกแปดด้วยนะครับสำหรับคณิตหนึ่งนะครับแพทหนึ่งก็มีนะนะครับเข้าไปดูได้เลยแล้วเรียนเนื้อหาฟรีตลอดงานเอกสารฟรีฟรีแจกเลยนะครับแต่ถ้าใครคิดว่าเรียนสดแล้วนะครับไปเรียนฟรียังไม่พอทุกคนครับตอนนี้นะครับคอร์สของพี่มีโปรเดือนสิงหาคมนี้เหลืออีกห้าวันนะครับโปร แปดจุดแปด สู้เพื่อแม่ห้าคอร์สที่ของพี่ลดจุกๆถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับใครพื้นฐานไม่ดีแนะนำคอร์สปูพื้นฐานก่อนเลยหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นจากเก้าเก้าเก้าคอร์สเก็บเนื้อหาคณิตหนึ่งที่แนะนำนะเน็ตแซทใครที่สอบเน็ตแซทก็สามารถสมัครได้ตอนนี้เหลือสี่ร้อยเก้าสิบต้นครับเรียนแล้วใช้ต่อปีหน้าได้นะครับคอร์สเก็บคณิตประยุกต์หนึ่งอันนี้คือโคตรแนะนำ เพราะเหลือแค่ หนึ่งพันหกร้อย บาทเรียนเนื้อหาทั้งหมดตั้งแต่สี่ ห้า หกอย่างละเอียดที่สำคัญคือรู้ป่ะแถมติวฟรีแถมคลิปฟรีแถมมีแต่แถมและแถม คุ้มสุดๆและที่สำคัญคืออายุคอร์สเรียนได้ตลอดจนสอบติดถ้าใครคนสนใจอยากรู้กับพี่นะครับทักไปปรึกษาคอร์สกับพี่มินได้ที่แอปเขียวพิมพ์ว่า แอท wowmath s i w o w m a t h จะมีพี่แอดมินคอยบริการ ถามตอบกับพวกเราและอยากรู้ไปกับพี่แล้วเจอกันคลิปหน้าครับโอเคปะ